Let's go.
We finally arrived to Legoland.
Let's go.
We finally arrived to Legoland.
อ่ะ มาระวังถนน อ่ะไหนไหน English ดิ Introduce เป็น English
We finally arrived in Legoland Billund.
ที่ไหน
Legoland Denmark.
เดนมาร์กโอเค Let's go. อันนี้ก็เห่าเถียงกัน นี่เลโก้แลนด์บิลลุน เรามาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งตอนนั้นอายุสี่ขวบไหม
ใช่สี่ขวบ
อ่ะไหนเดี๋ยวเราดูแผนที่นะอ๋อน้องเป็นคนดูแผนที่ว่าเราจะจัดการ
เราอยู่ตรงนี้ นี่เรา
ผ่านทุกด่านใช่ไหมวันนี้เราจะเล่นให้ครบทุกอย่างเลย
เย่ เราจะเล่นทุกอย่าง
เออ
ใช้เวลาที่เรามีที่นี่
อ่า เดี๋ยวมาถ่ายอ่ะตาตาข้างหน้าหน่อย ถ่ายข้างหน้าตรงนี้หน่อย เออ เดี๋ยวจะถ่ายวิธีการเอาเข้า นี่นี่นี่เราต้อง เราต้องสแกนก่อน ตอนนี้เราก็มี wallet นะครับ เราก็ใส่บัตรมาเรียบร้อยแล้ว ที่ wallet นี่ Legoland ของสำหรับทุกคน อ่ะ ว่าจะซื้อให้เราเตรียมตัว Welcome มาม่าเข้าไป นี่อย่างนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็ของป๊าป๊า Welcome Bank Information ตีเราต้องดูพ่อแม่ไปด้วยนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ ดูข้างหลังสิ ไม่มีแดดนะครับวันนี้อากาศก็ดี ไม่หนาวด้วย นี่เลโก้แลนด์ช็อป อันนี้เราก็พยายามอย่าเพิ่งไปเข้า ตอนนี้ถ่ายรูปกันนินจาโกเปล่า
ไหน
Meet and Greet State
เย้
Meet and Greet State นะครับ นี่
Die Umarmung haben wir nicht, Robi, ne?
เป๊ปซี่
กอดดิกอดกอด
บ๊ายบาย Thank you. บ้านใครเนี่ยใหญ่จัง
นี่เลโก้เฮาส์เปล่า
โอ้ย มีเสียงวัวด้วย รถไฟ
นั่นเนี่ยดูดิมันลอยไปด้วยอ่ะ
เออ เก่งอ่ะ
ไป นี่เรา
รถไฟไปแล้ว
อ๋อนี่เป็นเมืองเหรอ
โอ้ เมืองเลยนะเนี่ย โย่
โย่ มันต้องขับจริงๆนะเนี่ย
ต้องขับด้วยเหรอ
ไปด้านนี้อยู่ ตอนนี้เราจะขึ้น รถ เอ่ม ชิงช้าอะไร
โมโนเรล เขาเรียกว่าโมโนเรล
ไม่ต้องมีเอที่ป้องกันด้วยนะ
ของ baby อุ้ยใครจะขับรถโกคาร์ทของเด็กมั่ง
ไม่มีคนเล่นเลยหรือเปล่า
ต้องเสียเงินต่างหากนี่ไงเขาเรียนกันอยู่ นี่ไงนินจาโกอยู่นี้
นั่นไง
เออ
คนเยอะแน่
นี่ที่นี่เราเคยมาเล่นแล้วนะที่นี่สนุกมาก
สนุกที่สุดเลย
นินจาโกนี่สนุกมากมากจริง
สุดๆเลย
รอคิวนานหน่อยไม่เห็นมีคิวนะ
คิวก็ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก
นี่ไงของเบบีของน้องเปล่า
ไม่
น้องเสียตังค์เล่นด้วย
อันนี้ของตอนที่น้องไปเล่นครั้งที่แล้วหรือเปล่า
มองปุ๊บเจอปั๊บเลย นี่จัสตินบอกเจอไทยแลนด์อยู่
นี่สวีเดน อินเดีย
อ๋อ อยู่นี่
อันนี้ก็เจแปนนะ แต่เขาทำเป็นแบบสวยๆ นี่ก็ยูเครนนี่เดนมาร์ก
เป็นรูปฉลาม ทางนี้ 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 นี่เราก็มาใส่เลือกแว่นนะ เออ หยิบเองใส่เอง อันหนึ่ง ไหนดูดิ โอเค ให้ป้าอัน แว่นสามมิติเราก็ได้แล้ว
ป๊าหล่อนะ ชวนกล้องของป๊าดิ ไปไป
When the car stops, push up your lap bar and exit to the left.
รอชนกระจกนะเอามือดำๆไว้ก่อนนะ โอ้ยใจตั้งใจเลือกหน่อยนะแพงนะเนี่ย
อันนี้ขอร้อง
น้องพูดกับเขาเอง
Yeah. And let's see. One, two, three, four, five, six, seven, eight. There you go. Have a good day.
ตั้งเนี่ยตั้งร้อยหนึ่งเนี่ยร้อยหนึ่งเป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยโอ้โหบอกแล้วว่าอย่าเล่น โถ่เอ้ย
อย่างน้อยเราก็ได้นะ
เอออันนี้ยังสวยเลย
ไอ้พวกนั้นมัน impossible มั้ง เฮ้ยมันมีแค่แบบนั้นเหรอ
เออ
ลองไหม
ลองอะไรเราโอ้โห ทำอะไร
แล้วต้องอ๋อน้องรู้ไอ้พวกนี้
Better, less power, but you got it. Come on, yeah, much better.
เรายิงใส่พวกมันได้
เฮ้ย
ตอนนี้เราต้องลุยน้ำจริงๆแล้วโอ้โหน้ำท่วม
เอ้ย รองเท้า
แต่เราเปียกได้ไม่เป็นไร โอ้น้ำลึก
อ่ะ
ได้อยู่นะเนี่ย โอ้คุณชน
เฮ้ยโอ้โหเออเออเออเปียกเปียก อย่าขยับอย่าสนใจอย่าสนใจ
โอ้ my ass นะ
โอ้ย
มีปลา มีนกด้วย
ตรงเนี้ย
หัวจุ่มน้องแบบอ๋อ โอ้มันมีมี
เฮ้ยงู
งู มีตัวอะไรไม่รู้อ่ะชื่ออะไรอ่ะ
สิงโต
สิงโต
สวยนะป้าชอบเขาทำ
ใช่เขาทำ
ลายสวยอยู่
เขาต้องต่อเลโก้ไง ใช้เวลาทำนานมากเลยนะที่นี่
กวงกวง กวงแล้วป่ะ
คอย
เย้ เย้ เปียกไหมเปียก อ่าเราไม่เปียก
น้องเปียก
เราไม่เปียก
หัวหล่อเลย
หมุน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  โอ้โห กลัวไหมเนี่ย จิ๊บจิ๊บ
แมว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 
อุ้ยทำไมต้องหันหลังพาป้าขึ้นด้วยเนี่ย
โอ้ยไหล โอ้
โอ้โห เขาบอกให้จับแน่นๆโฮไท โฮไท
ต้องดึงเราขึ้นนะห้ามเขย่านะ
Hold fast. Hold on, please.
โอ
Bitte festhalten.
้
Hold fast. Hold on, please.
โอ้ ย
Bitte festhalten.
โอ้ เปียกใช่ไหมน้องเปียกน้องเปียกพอแล้วพอแล้วพอแล้วน้องเปียกเยอะกว่าคนอื่น It's too much up here น้องเปียกเยอะกว่าคนอื่น นี่เด็กๆก็จะมาต่อ รถ รถเฟอร์รารี่ของตัวเองหรือรถแข่งแบบไหนก็ได้นะครับเนี่ย เขามีตัวอย่างให้ แล้วตัวเองก็จะใช้ความสามารถ ไอเดียของตัวเอง ต่อรถเล่าไปแข่งเอง นี่ ดู เสร็จแล้วก็ต้องเอามา test test รถตัวเองว่า รถตัวเองเร็วขนาดไหน โอ้โหคันนี้
Und dann kommst du da und dann fährst du deine Strecke, ne? Du musst halt immer gucken, wer gerade ist.
รถของ Justin
ยังไม่เสร็จแต่มันไม่มี
ออกแบบมา คล้ายๆเฟอร์รารี่อยู่เหมือนกัน test เขา test ตรงนี้ นี่น้องไม่ปล่อยรางที่ไหน หนึ่งสองสาม ปล่อยไปเลย โอ้เลนที่ห้าไม่ค่อยเร็วหนึ่งจุดหนึ่งสี่
เน้นเน้นในความสวยไง
เน้นความสวยเหรอ ดูดิจะกระโดดข้ามได้ไหม โอ้ยแตกเลย
ไม่ใช่
เรียบร้อยรถพังไปแล
พังแล
้ว้
ว
ไปเราไปดีกว่าเราพอแค่นี้ โอ้ยมันอันเล็กๆ
นี่ นี่คือทาง exit เลยนะ เรานั่งตรงนี้
มาเติมเข้ามาหน่อยไหมชิดชิดชิดข้างใน อืม
แต่มันสวยไง
อืมแพง
มันสวยไง แต่มันสวยสู้เรา
เข้าทางนู้นนะ hotel เลย
เราลองดูที่ที่มีคิวน้อยไหมอะ
ก็ไปโรงหนังตอนนี้ เฮ้ยขึ้นแล้วลงเลยเหรอ
เราเรามัวแต่พูดกันไงเราไม่ได้โฟกัสในการ วันนี้ก็จบแล้วนะครับ วันนี้สนุกมากเลยนะครับ
ขอ
เจอกันคลิปใหม่นะครับ
ขอให้ทุกคนช่วย
กดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วย subscribe ด้วยนะครับ
แล้วพบกับช่อง
จัด Justin in Sweden
จบ
ไปแล้ว